ใส่มันได้ละ เกือบใส่มันได้ละสุดเนี่ย
โอ้
ไปเป่าเจ้าไปเป่ามาได้ฮ้องเพลงได้ฮ้องเพลงเตื้อ
เป่าเตอ
ยังไม่ได้ฮ้องเพลงเตอร์ฮ้องเพลงก่อนอ่ะฮ้องเพลงก่อน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อ้าวสอนมาดีนะหนึ่งสองสาม Happy birthday to you
น้องกลับ
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
เออเดี๋ยวเกิดลูก
Happy birthday to you
เอาใหม่เอาใหม่
อีกรอบหนึ่งลูก
Day to you
ปี
Happy birthday Happy birthday
ใกล้เคียงนี่
Happy birthday to you
เป่าเลย
ลูกเป่าเลย
เป่าเป่าเป่า
เดี๋ยวนะเป่า
เป่านี่
หนึ่งสองสาม
เอาเป่าเป่าเลยเอาเป่าเลย
เอาเช็ดเป่าเลยเช็ดเป่าเลยลูก
เป่าเลยเป่าเลย
จริงน่ะย้อนกลับมาเล่าขวัญลูกเปิ้ลนะลูกตัวเก่าเจ้าตกที่ลูกตัวเก่าเนี่ย
เออพี่อะรอจี้แล้วแบบ
พี่
พี่บัวเดี๋ยวก่อน
พี่บัว
เดี๋ยวตัดก่อนเดี๋ยวตัดก่อน
แม่ถ่ายไปกี่รูปอ่ะ
ไอ้ ไอ้ใบบุญไอ้ใบบุญมาไม่เอตัด
พอแล้วพอแล้วฮะ
นั่นเดี๋ยวเอตัดเดี๋ยวเอตัดพี่บัวลูก
ส่งไปในกรุ๊ปไลน์
เอาแล้วนะ
เดี๋ยวจะไป
ผ่านนะคะผ่าน